สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับตอนนี้ก็ น่า จะโดนไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับงดบำเหน็จบำนาญนะครับก็น่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือเอางี้ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่7นะครับ เมื่อวันที่7ที่ผ่านมานะครับก็ทางคณะกรรมการนะครับ สอบวินัยร้ายแรงของบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับก็มีการเสนอนะครับเสนอให้ ไล่ออกนะครับ กับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเสนอขึ้นไปที่ผบ.ตร.ก็คือ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่าบิ๊กต่ายนะครับทีนี้ก็ ผ่านมา วันนี้เมื่อวานใช่ไหมครับวันที่11นะครับ บิ๊กต่ายก็ได้ลงนามเซ็นนะครับคำสั่งนะครับให้ไล่ออกบิ๊กโจ๊กนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่นะครับ ก็ยังสามารถ ไปยื่นนะครับ ไปยื่นอุทธรณ์ ที่กพกตร.ได้นะครับ สำนักงาน พิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับ ก็ยังสามารถไปยื่นได้นะครับเพื่อที่จะ ร้องขอความเป็นธรรมนะครับแต่คือตรงเนี้ยคือโดยสมบูรณ์แบบแล้วก็น่าจะโดนไล่ออกไปโดนให้ออกไปอ่ะ ก็คือไม่ได้บำเหน็จบำนาญอะไรนะครับ ก็ถามว่าอย่างเงี้ยคือถ้าสู้ต่อไปเนี่ย สู้ได้นะครับแต่ถามว่าเหนื่อยไหมน่าจะเหนื่อยนะครับแต่ก็ยังมีชั้นอุทธรณ์อยู่อีกนะครับกพกตรนะครับ เสร็จแล้วถ้ากพกตรเห็นตาม ทางคณะกรรมการ ของที่ตรวจสอบบิ๊กโจ๊กนะครับวินัยร้ายแรงเนี่ยก็ ถ้าเห็น ตามกันนะแล้วเป็นลบกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ยังสามารถไปร้องศาลปกครองสูงสุดได้อันนี้ก็คือน่าจะเป็นสุดท้ายเลย ถ้าศาลปกครองสูงสุดเนี่ย เห็นตามอีกอะไรเงี้ยก็คือน่าจะหมดแล้ว น่าจะไม่มีแล้ว แต่ก็อย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่า ถ้าศาลปกครองสูงสุดเนี่ย เห็นตามแล้วก็มองไปในมุมทางเดียวกันเนี่ย ก็ยังสามารถจะขอรื้อขึ้นมาใหม่ได้ ในกรณีถ้ามีหลักฐานใหม่ ว่าเนี่ย ไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถจะ รื้อขึ้นมาใหม่ได้นะจากที่ฟังดูท่านเสรีพูดนี้นะสามารถรื้อขึ้นมาใหม่ได้ที่ท่านเสรีบอกว่าตอนนั้นบอกว่า เดี๋ยวไปเป็นพยานให้ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในช่วงที่ว่าที่โดนคำสั่งเนี่ย ก็เนี่ยครับก็ โอ้โหพูดง่ายๆว่า โดนเรียบร้อยไปแล้วนะครับบิ๊กโจ๊กตอนนี้ก็คือให้ไล่ออกไปแล้ว คือก็หมดสิทธิ์เลยนะครับที่ว่าจะไปลงเล่นการเมืองจะไปอะไรเงี้ยคือเพราะมันโดนกลายเป็นว่าโดนวินัยร้ายแรงนะครับให้ไล่ออกไปแล้ว แล้วโอกาสที่จะไปเล่นการเมืองก็น่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีเป็นเหมือนคดีติดหลังอยู่ปักหลังอยู่นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ไปเล่นการเมืองก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ทีนี้ ในเรื่องของทาง คดีความ จะโดนหรือเปล่าถ้าเรื่องแบบมันจะเป็น คดีอาญาเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูทางปปช.นะครับว่าจะยังไงนะครับ แล้วก็บิ๊กโจ๊กนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าเหนื่อยสู้เหนื่อยครับตอนนี้ โอกาสที่จะกลับไปก็ยากนะครับจะไปร้องศาลร้องอะไรก็อีกหลายปีนะครับว่าจะ นั่นได้ ก็ ถามว่าทำไมถึงโดนบิ๊กโจ๊กคนเดียวตำรวจที่ หนักกว่าบิ๊กโจ๊กเหมือนกันก็ยังไม่ให้โดนยังไม่ได้ออกจากราชการก็ยังเป็นตำรวจยังทำงานอยู่เลยอันนี้ก็เห็นหลายสำนักข่าวที่พูดมานะครับก็หลายคนเหมือนกันนะครับหลายสำนักข่าวเหมือนกันที่พูดมา ก็ทางกูรูต่างๆนะครับที่ไปสัมภาษณ์ไปอะไรเนี่ยเขาก็พูดมาว่าถ้าอย่างนั้นก็เปิดหมดไปเลยสิบิ๊กโจ๊กอ่ะ ในเมื่อตัวเองก็โดนแล้วจะเอาไว้ทำไมเปิดหมดไปเลยถ้ามีข้อมูลอะไรเงี้ยอย่างเป้รักผู้การเท่าไหร่อ่ะที่ชลบุรีอะไรนั่นก็ ตำรวจก็โดนทุกคนเลยแต่ก็ไม่มีใครออกสักคนอะไรเงี้ยว่า ก็มองว่าผบ.ตร.เนี่ยคือแบบเลือกปฏิบัติหรือเปล่าเอ๊ะทำไมไม่โดนเหมือนกันทุกคนอะไรเงี้ย เนี่ยแหละครับก็ มัน ก็มันก็เนี่ยนะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่างบิ๊กโจ๊กก็คือโดนเต็มตีนเลยคือพูดง่ายๆว่า ผิดมากผิดน้อยไม่รู้ล่ะแต่ตอนนี้คือกลายเป็นผิดเต็ม 100% ไปแล้ว แทบจะเต็ม 100% ไปแล้วตอนนี้ ในขณะที่คนอื่นก็โดนเหมือนกันผิดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ยังไม่เห็นออกไม่อะไรอันนี้ก็เป็นข้อที่แบบ ต้องเป็นการตั้งคำถามนะครับก็เราก็มาวิเคราะห์กันก็เป็นการตั้งคำถามนะครับ <laughs> ว่าอ้าวแล้วคนอื่นทำไมไม่โดนอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ ก็ดูกันเอานะครับ ก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้ามันเป็นเหมือนกันหมดมาตรฐานเดียวกันหมดมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือถ้าบิ๊กโจ๊กผิดจริงก็ว่ากันไปไง แต่ทีนี้ก็ยังว่าแหละคือถ้าเกิดคนเรามันผิดไปแล้วแต่ว่ามันจะไปโบยคนอื่นว่าคนอื่นก็ผิดเหมือนกันแล้วก็ให้เขาออกหรืออะไรเงี้ยมันก็พูดยากมันก็ นะครับมันก็ต้องเป็นตัวกรรมนะครับกรรมใครกรรมมันมันอยู่ที่ตัวคนนั้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงว่า ความผิดของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ Arter News ข่าวก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ